บาดเน โอ้ยนอแม่จังว่าต่อจากเน ขอประกาศรายงานตน เบิ่งก่อนเด้อ ให้ทุกคนรู้จักฉันผู้ที่มาแสดงแล แม่ใหญ่เอ้ย จ้าเห็นไหมแม่เห็นว่ามาเด็กๆอ่ะจ้าใช่ไหม เออ โอ้ยน้อแม่นี่ละเด้อจานสำรอง ว่าสิบ่บอกว่าไม่พ้นลอยบอกก่อนนั่นทีละเพิ่นบอกละทีเหือ ที่ว่าท่านบอกว่าสันว่า เจ้าของบอกเองซะตอนนี้ภาษาสิสำรองสิเนาะ อืมตีแต่ว่าให้แม่เจ๊บ่ได้เนาะ เออ บอกแล้วก็บ่ฟังตัวบาดรุ่นจะได้ยิบปากไว้อยู่ อ้าวน้อแม่นี่ละเด้อจานสำรองแท้บ่ปลอมแปลงแม่แต่น้อย น้อแม่น้อสำรองจึงดอกตื้อคอยแต่เริ่มขังดอกก่อนมา เสสำรองดอกจ้าย่อมาจากจอสอรอเด้อแม่เด้อ จอสอรอย่อมาจากจานสำรองบ่แม่นจอสอ รอย ไม่ใช่เอ้ยใจใช่ไหมล่ะ นั่งซื่อๆจะเบิ่งคักเบิ่งแน่ ก็ก็อยากอายเป็นอยู่เลย จังไหนจัง พานะ โอ้ยน้อแม่สำรองเนื้อน้ำข่อยแต่เดิมที่พ่อแม่แต่ง จานสำรองคนผิวเนื้อดำแดงบอกแจ้งแจ้งโลดดอกถอยบ่อำเอิงดอกหนึ่งสอง การเทศเสียงน้อพี่น้องมาจิมมาพ่อปานกลางเสียงบ่จาง เสียงบ่ใส ก็แต่ว่าพอฟังได้ ปัญโยมพ่อโยมแม่บ้าน บ้านหยังก็ละแม่ บ้านน้องแสงกวางเอาสนใจเชิญเจ้าฟังทางนี้ ขันยมชอบของดี เช่นทางนี้ ที่พา เที่ยว โอ้ยแม่เอ้ย ทางนี้จ๋าแล้วยังทางนั้นท่านไอ้จ๋าจ๋าให้แน่ ที่ อันกะจิจ๋าคือเก้าตัวเขียวบ้องกันคือจะว่าจ๋อซะ อ้าวน้อแม่เทศมือนี้ขึ้นนี้ สลึงบาทจานสำรองกะบอกเกี่ยว นะแม่เด้อจ้า โยมแม่เอ้ย แม่เจ้าภาพเอ้ยสลายแม่เจ้าภาพผู้ใดล่ะ เอ้ยแม่หยังล่ะซื้อเหล้า แม่ไข่ แม่ไข่เอ้ยจ๋ากันนะแม่ ไอ้แม่ไข่ไก่จ๋าเป็น ห้าสิบบาทก็ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ นะฮะ แม่ไข่เอ้ยขอ อย่างเดียวว่าจะมีนอแบ่ง โอ้ยขาดจะนอลิ้นข่อยในแม่ไข่เอ้ยสำรองข่อย เน่งเน่งเน่ง เมื่อยบ่เป็น แล้วคำว่า ศาสนา อยู่ โอ้ยน้อน้อยเอ้ย น้อ มุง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  เออตีสันตัวกันจีขั้นตีแล้วมาเทศไว้ก็จะไปตีเอง มวนบ่แม่ เอ้ยดีใจบักยังไงแล้วมารุ่นหมู่กับมวนพะนะ ไม่ใช่ไข่ มวนบ่แม่ บ่มวนจะได้ก่อนหากินข่อยกัน นี่กลางเว้นกับไปเทศก่อนนี่เลยแม่พ่อจะเทศจบโอ้ยลุกขึ้นสวดสวดก็เลยถามมาสิไปใส่ละเมียบ้านพะนะ เมื่ออยากเผาเมียกะจีเมียอีหลีกับมาฟอนโลกสยามทำบุญนะเพิ่นก็เกิดมาอีหลีแม่แม่ลังรวยรวยมากกันยังไง เครื่องยามจักใบแดงใบเศร้าหัวไอ้พวกเหลือเบื้องเนี่ยมาถ้าเดี๋ยวออกจากยาม แล้วมาบ้านหนองแสงเขาสมานั่นได้แท้ ลูกใส่แม่อีแม่ไข่เจ้าใส่ผู้ใดลูกก้อนบุญเจ้าเด้อมาเด้อ ผู้ใดลูกก้อนบุญก็ได้บุญก้อนแล้วนะเพราะว่าแต่แม่ไข่แหละนะแม่เนาะนั่งอยู่นี่ก็ได้ เออ เอาสิมาบ้านเจ้าไหนก็หายากกระดอกเด้อ ยังไง เออสิมาให้บ้านบ่ได้ดอกให้มาเป็นเขยบ้านนี้ก่อนแน่ก่อนเหบ้านก็ได้ เอออย่าพาเว้าเด้อแม่ก็มาเทศมื้อนี้ขออยากว่าบ่อยากเว้าดู อ่ะก็ได้ลูกก้อนก็ได้บุญก้อนกับบ่ได้ลูกที่หลังก็ได้บุญที่หลังกับได้ลูกแล้วเมียบ้านเลยบ่ได้บุญน้ำเพิ่นเนาะแม่ใหญ่เนาะ เออแต่ว่าก็นั่งอยู่นี่เนี่ยบ่ปากบ่ติงเพิ่นลุกมาแถมสมบัตินั่งตะเหลี่ยมเมาเมาอยู่ซื่อๆสาธุเด้อเกี่ยวกินตีนแม่แม่สาธุ ปาจิโทษสิว่าหอดเจียวกินตีนมัน อาดผู้ใดมาเสียมึนครับ บาดเน โอ้ยน้อแม่ต่อจากนี้ตาดลัดย้อน เข้าบอนมันจังดอกแม่ โอ้ยจาละในมันจังทานผู้ฟังให้ค่อยทา จับปากกาเขียนจำ สำนวนคำตามหน้าที่ จานท้องเพชรพ่อกวีความกำลังเสียเลี้ยงเจ้ากำลังได้รอกเร่งมือ เสสุนทรนักเทศเฟืองผู้เขียนเรื่องพาที น้อยแม่น้อยในตอนนี้ มัทกุลทะเลบาดอกใหญ่มาจะเล่นเก่า หามองว่างสมุดกะบ่มี แม่เอ๋ยแม่ มัทกุลทะเลบาดอกใหญ่มาจะเล่นได้ โยต่อมาและเป็นไข่ โลกความเรื่องน้อ โลกดีสาน โอ้ยแม่ได้รับความทรมานชื่อว่าเจ็บป่วยไข้ผู้ใดพอจังสิเห็น บ่มีไผสิเรียกเป็นการเกิดแก่เก็บตาย ยาม โตเป็นรถยามเพิ่นเป็นรถคือโตสิบ่เป็นนอกน้ำบานเนี่ย เออจังสิกะใครแน่ ซาก็ฮอดคือเก่าแล้วยังมาเว้าหลาย มาแห้งฟ้าวน้ำมูอยู่นี่ โอ้ยน้อแม่ย่ำโตเป็นคือชาวบ้านที่บ่เป็นดอกพ่อไงเดือกผู้ใดจังที่หัวโอ้ยน้ำไก่สิพอพาน โลกสงสารโลกบ้าบนสุขโลกกะปนปี ขายดังเลือกกลางทะเล เกิดกระแสลมขึ้น ไปบ่เบื่อนี้มุมอาการเป็นน้อ น้อเจ็บป่วย โอ้ยเด้น้อหอดยำช่วยโศกบ่สวยกะตายมวยดอกแก็บจม แม่เอ้ยแม่ลุ่มจากตายไปบ่ได้บ่ว่าแต่ไผไผ อันโลกไผหลายจานิดนับกันหน้าบ่มีหู โลกปวดหัวโลกเก็บทอง โลกปีน้อง โรคไข้ปากโรคเจ็บแข้งโรคเจ็บขาโรคปวดหัวกันมืดหนาโอตามัวกะมืดมัว มาสูงคักแต่น้อหมอนกระไดน้อหมอนนอน บ่ชนะที่คน กลัวแต่สนิทของโลกข้าง อโลภายาปลามาลาภา เปิ้นบามาโนสอนไป โอ้ยนะแม่ไปบ่มีโลกตองเบียดเบียนกายทำไรถ้าถือเป็นลาภจางยิ่งที่จริงแท้ว่าแน่นอน ย้ำเก็บเพื่อญาติพี่น้องมวลเม็ดกะเฮหนไปกะจาละวนใจยากนำบ่มีแล้วกรรมของมัทกุลทะเลแล้ว โลกความเหลือง โอ้ยเขาเบียดพา แม่เอ้ยแม่อันกำลังบังซา ความกำลังเสนุ่มแน่นบ่เป็นหน้าเสียใจพร้อม นับมือตอมนับมือหอมความใจน้องหอยเหงาอีแม่ เมาก็เสียงเบาเบากันเศร้าล้มละบนเอือ ยานไหลเด้งยานได้ขึ้นเมื่อบ้าน เออคนจ่าบอกเรา อีแม่เอ้ยยานได้ขึ้นบ้านเก่าตายจากพ่อกันแม่คอยมันใจน้อย อ่อน มา โอ้ย นาโอ้ย นา นา